เอาเย้ เอาได้ลองฟ้องไปครับผมนะสุดใหม่ พิงลูซิเฟอร์พนว่าพิงลูซิเฟอร์พนนะฮะก็จะเป็นการสเต็ปเก่าแหละในการเล่นตอนมีสุดผู้ชายแต่มาความตัวค่อยมีแล้วสุดบอกผีปอบเนี่ยโอ้ที่เอาสุดผู้สาวครับผมนะฮะหน้าปกงามงามบัดเขาบ่บึงเองเพราะว่ามันเสือมือสองฮามไง เสือมันดำดำแม้คล้ายๆว่าจากเสือไม่สีดำดำแม้ซักดูไหลจนว่าสีมันออกจนลอกเบิดแล้วเจ้าบึง นะสีมันบ่อยสัตว์เว้ยเจียมเขาไปหาเสียมือสองไม่ขายกันอะไรนะเอามันดำกว่านี้ได้บ่เจียมสีเป็นสีเทากับว่าแม่นเว้ย ว่าเสียมันสีมันตกตัวเนี่ย นะฮะเออมันเสียมือสองสีตกตัวเนี่ย เอาไปย้อมไม่ได้เอาสีถ้ามันดำกว่านี้มันจะงามเลยเป็นสีดำตัดชมพูเนาะเออเนี่ยดำดำคือแมสปิดปากปะเนี่ย มันจะงามครับผม นะฮะเบิ้งเอาจีเอาของสองชิ้นออก
เหมาตู่บ่อ้าย
เหมาตู้เพราะไรครับผมมันแห่ออกสองอันไหม เหมาเพราะไรว้าย เมียนมันแห่ออกสองอันไว้เดี๋ยวพี่เอาของออกก่อนนะ ก็อยากจะอิสระกับฟลอร์นะฮะเอาอันนี้ออกอันนี้มีแล้วอันนี้มีแล้วซุ้มนี้มีหมดแล้ว ไม่ไงนี่เอ้ยเอาปืนออกดีกว่าปืนมีแล้วเอาปืนออกดีกว่ามันมีหมดแล้วซุ้มนี้มีหมดแล้วถาวรถาวรโอเคเอาปืนออกดีกว่าซุ้มนี้ก็พอได้ใช้ประโยชน์มาพี่น้องเอาของสองชิ้นออกนะกดไลค์มาเด้อพี่น้องนะประโบกนะครับผม กดไลค์มาเริ่มซุ่มครับจัดไปได้ผมว่ามันน่าจะออกอันสุดท้ายส่วนมากมันล็อกเลยผมมีอย่างมากไหมกดรถสวย สวย สวยไม่ต้องลีลาหรอกจะปั๊บไปบอกนะว่าแล้ววะสวยเขาสวยว่าล็อกคือเก่าแน่เห็นไหมล็อกคือเก่า แน่นแน่โอ้โหแม่งซื้อเลขกับถือกเมียงเอ้ยจีเอ็มเขาไม่เห็นเลขมาขายเนาะสิเมาเนี่ยบ่รวยเลยบ่เฮ้ยเนี่ยผมอีโต๊ดเอาคักๆเต่งเอาคักกูนี่ สวยออกแล้วนะ มันตั้งใจ มันตั้งใจก็ละสูแม่งตั้งใจอ่ะปอบเฮ้ยเบิดเท่าไหร่แล้ววะนะเหมาตู้หมดเท่าไหร่เดี๋ยวผมคำนวณเพชรก่อน เบิดตู้เบิดเท่าไหร่วะ เพชรผมที่ 12,971 ลบ 120959 เท่ากับเบิด 2,000 กับอีก12เพชรนะครับเหมาตู้นะครับ2,012เพชรนะครับเหมาตู้ได้บ้างนะ 2,000 กับอีก12เพชรอ๋อ2,000 กับอีก12เพชรนะครับเห็นปะ เอาขึ้นมาสัตว์เหรอ2,000 กับอีก12เพชรอันใส่เคียงคิดเลขกดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม2,012เพชรพี่น้อง นั่นแหละผมว่าการันตีได้แน่นอนส่วนมากจะออกอันสุดท้ายผู้ได้โชคดีอาจจะออกร่องโลกก็ได้นะอาจจะมาถึง 2,000 ก็ได้ประมาณพันกว่านะครับผมแต่ว่าผมเบิด 2,000 แม่มันก็ให้ขึ้นหลายนะ ใช่ละเอาไปเบิ่งแพ็กเกจกันเถอะ มันยี่เขามันนี่บ่ใส่เถอะดอก สีชมพูหมดแล้วโอ้ยเพแวแต่ว่าเกิดงามอ่ะเฮ้ยรู้ว่าเขาจะแต่งตัวเป็นแม่ยิงมาเฮ้ยมันจะสุดยอดไปเลยถ้าเราแต่งตัวเป็นแม่ยิงเนี่ยโอ้โหอิสราเอลฟลอร์แกนซึกปับปับปับ นะประมาณนี้พี่น้องงามอยู่สัวโอ้ยหาขว กดไลค์เด้อ